พนมยงค์มาจากไหน จากผู้ดีกรุงศรีถึงรัฐบุรุษนาม ปรีดีเกี่ยวข้องกับ
ขึ้นมานี่มา ขึ้นมานี่มา
พระเจ้าตาก อย่างไร ภาพ ประกอบเนื้อหา พนมยงค์มาจากไหน
ขึ้นมานี่มา
จากผู้ดีกรุงศรีถึงรัฐบุรุษนาม ปรีดีพนมยงค์ เกี่ยวข้องกับพระเจ้าตาก อย่างไร
ได้ยินไหมเนี่ย
ชีวประวัติของปรีดีพนมยงค์ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สอง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก รัฐบุรุษอาวุโสของไทยมีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคณะราษฎร บทบาททางการเมือง การต่อสู้ของเสรีไทยและอื่นๆหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ รากเหง้าของตระกูล พนมยงค์ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากอย่างไม่น่าเชื่อ ในหนังสือ ชีวประวัติย่อของนายปรีดีพนมยงค์ พิมพ์ครั้งที่สอง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปรีดีได้บันทึกเรื่องราวของต้นตระกูลพนมยงค์ ซึ่งเล่าย้อนสืบไปไกลถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา จนถึงการจดทะเบียนนามสกุล พนมยงค์ ของบิดาเมื่อสมัยรัชกาลที่หก พนมยงค์มาจากไหน ปรีดีบันทึกไว้ว่าบริเวณนอกกำแพงเมืองทิศเหนือของกรุงศรีอยุธยา มีวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสืบต่อกันมาว่า สร้างขึ้นโดย พระนม ของพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยา พระนมผู้นั้นมีนามว่า ประยง อย่างไรก็ตามปรีดีไม่ได้อธิบายว่าพระนมประยงผู้นี้เป็นพระนมของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด พระนมประยงตั้งบ้านเรือนบริเวณฝั่งใต้ของคลองเมือง คือตั้งอยู่บริเวณชานกำแพงเมืองกรุงศรีอยุธยา ฝั่งตรงข้ามวัดมีคลองเมืองขวางอยู่ หรือบริเวณอนุสรณ์สถานปรีดีพนมยงค์ในปัจจุบัน ซึ่งก็คือนิวาสถานเดิมของปรีดีนั่นเอง โดยคำว่าพนมยงค์ก็มีที่มาจากพระนมประยงค์นั่นเอง เหตุที่แปลงเสียงพระนมประยงค์เป็นพนมยงค์นั้น ปรีดีอธิบายว่าในอดีตชาวกรุงศรีอยุธยาออกเสียงเรียกพระนมว่า พนม โดยไม่มีรอ เรือควบกล้ำและเขียนโดยไม่ประวิสัญชนี อะ จึงกลายเป็น พนม ส่วนชื่อบุคคลก็นิยมเรียกแต่ชื่อพยางค์ท้ายชื่อประยงจึงเรียกเพียง ยง พระนมประยงจึงเป็นที่รู้จักกันในนาม พนมยงค์ และได้เรียกวัดที่พระนมประยงสร้างนั้นว่า วัดพนมยงค์ ภาพ แผนที่กรุงศรีอยุธยาโดยพระยาโบราณราชธานินทร์พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นายเกริ่นรุ่นหนึ่ง เวลาล่วงเลยผ่านไปเรือนของพระนมประยงได้ตกทอดถึงลูกหลานหลายชั่วอายุคน จนมาถึงรุ่นของนายเกริ่น มารดาของนายเกริ่นให้กำเนิดนายเกริ่นในช่วงเหตุการณ์การเสียงกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองบิดาของนายเกริ่นเป็นนายกองทำการสู้รบกับพม่าที่ตำบลศรีกุกจนสิ้นชีพ เมื่อมารดาของนายเกริ่นทราบข่าวการตายของสามี และเห็นว่าพม่ารุกประชิดกรุงศรีอยุธยามากขึ้นทุกขณะ จึงอพยพพาบุตรและญาติลงเรือพายออกไปทางแม่น้ำป่าสัก ถึงบ้านญาติที่ตำบลท่าหลวงสระบุรีพำนักอยู่ที่นั่นจนกระทั่งพระเจ้าตากนำกำลังขับไล่พม่าออกไปได้สำเร็จ มารดานายเกริ่นจึงอพยพกลับมาอยู่นิวาสสถานเดิม บ้านเรือนและวัดพนมยงค์ถูกทำลายเนื่องด้วยภัยสงคราม มารดานายเกริ่นจึงปลูกเรือนไม้ไผ่เป็นที่พำนัก จากนั้นทำขนมชนิดต่างๆขายจนเป็นที่เลื่องลือว่ามีรสชาติอร่อย เรียกว่า ขนมบ้านหน้าวัดพนมยงค์ หลังจากบ้านเมืองสงบบริเวณนั้นก็ฟื้นคืนเป็นย่านตลาด การค้ากลับมาคึกคักอีกครั้ง มารดานายเกริ่นค้าขายดีขึ้นจนปลูกเรือนฝากระดานณบ้านเรือนเดิมได้สำเร็จพร้อมกับบูรณะวัดพนมยงค์สร้างโบสถ์ใหม่บนฐานรากของโบสถ์เดิมที่ถูกทำลาย สร้างศาลาการประเรียนกับกุฏิสงฆ์และนิมนต์พระสงฆ์จากวัดอื่นมาจำพรรษา เมื่อนายเกริ่นเติบโตเป็นผู้ใหญ่จึงได้แต่งงานกับนางแก้ว บุตรีของหัวหน้าคณะปี่พาทย์ตำบลสวนพริก มีบุตรด้วยกันสี่คนคือนางปิ่น ต่อมาทายาทตั้งนามสกุลพนมยงค์ นางบุญมา ต่อมาทายาทตั้งนามสกุลณป้อมเพชร ทรัพย์และอ้น นางปิ่นรุ่นสอง นางปิ่น แต่งงานกับ นายกก แซ่ตั้ง ซึ่งเป็นชาวจีนเกิดเมื่อพศ สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่หมู่บ้านเอตังแขวง อำเภอ เท่งไฮ้เขต จังหวัด แต้จิ๋วมณฑลกวางตุ้งนายกกผู้นี้มีประวัติที่ไม่ธรรมดา เพราะมีความขีดล่างเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพระเจ้าตาก ตามที่ปรีดีบันทึกไว้ว่า ตามบันทึกของบรรพบุรุษแซ่ตั้งแห่งหมู่บ้านเอตังดังกล่าวว่า ก๊กเป็นลูกของเสงเสงเป็นลูกของเฮงเฮงไปเมืองไทยเมื่อเสงยังเล็กอยู่ แม่ของนายเฮงเป็นอาของ แต้อ๋อง จีนแต่จิ๋วเรียกพระเจ้ากรุงธนว่า แต้อ๋อง เฮงช่วยแต้อ๋องรบพม่าตายเสงส่งก๊กลูกชายไปค้าขายที่เมืองไทย ตามที่บรรพบุรุษได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติม ประกอบด้วยอาศัยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับเฮงปู่ของก๊กดังต่อไปนี้ เฮงได้เข้ามาเมืองไทยในรัชสมัยของพระเจ้าที่นั่งสุริยามริน ได้พักอยู่กับญาติฝ่ายจีนของพระเจ้าตากในบริเวณคลองสวนพลู สมัยนั้นเป็นบริเวณที่ชาวจีนอาศัยอยู่ เมื่อกษัตริย์พม่าได้ส่งกองทัพมารุกรานอาณาจักรไทย และสามารถทำลายแนวต้านทานที่มีอยู่ประปรายได้แล้วเคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้กรุง นั้นพระมหากษัตริย์จึงได้มีพระบัญชาให้เจ้าหน้าที่รวบรวมราษฎรจำนวนหนึ่งเข้าไปรักษาป้องกันกำแพงกรุง โอกาสนั้นมีชาวจีนจำนวนหนึ่งซึ่งรวมทั้งนายเฮงได้อาสาเข้าร่วมกับราษฎรไทยในการนั้นด้วย ทางการไทยจึงได้มอบจีนเหล่านั้นให้สังกัดอยู่ในกองที่พระยาตากเป็นผู้บังคับบัญชา ภาพ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ ศาลากลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังเก่า ดังนั้นนายกกจึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าตาก เพราะย่าทวดมีศักดิ์เป็นอาของพระเจ้าตาก และนายเฮงหรือปู่ของนายกกก็เคยสนองพระเดชพระคุณรับใช้พระเจ้าตากในคราวกู้กรุงศรีอยุธยา ทว่าปรีดีไม่ได้เล่าว่านายเฮงได้สิ้นชีพในสมรภูมิใดเล่าเพียงว่าภายหลังจากย้ายเมืองหลวงมายังกรุงธนบุรีแล้ว มารดาของนายเฮงได้ส่งจดหมายมาถวายพระเจ้าตาก แสดงความยินดีที่ได้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทย และได้ถามข่าวคราวของบุตรชายซึ่งขาดการติดต่อมานาน พระเจ้าตากจึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตอบไปว่า นายเฮงได้สิ้นชีพในการรับใช้พระองค์ต่อสู้กับศัตรูของชาติไทย และพระราชทานเงินพดด้วงให้ครอบครัวนายเฮงจำนวนหนึ่ง ต่อจากนั้นมารดานายเฮงตั้งใจว่าเมื่อนายเสงผู้เป็นหลานเติบใหญ่จะให้เดินทางมาเมืองไทยเพื่อรับใช้พระเจ้าตาก ทว่าเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนราชวงศ์เสียก่อน จึงไม่ได้เดินทางเข้ามานายเสงจึงทำมาหากินในเมืองจีนต่อไป กระทั่งเกิดเศรษฐกิจฝืดเคืองนายเสงจึงส่งนายก๊กผู้เป็นบุตรมาทำมาหากินที่เมืองไทย นายก๊กเดินทางเข้ามาเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่สองทำมาหากินอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา โดยได้ใช้เงินพดด้วงที่พระเจ้าตากพระราชทานมาให้ครอบครัวของตนนั้นเป็นเงินทุนตั้งตัวเลี้ยงชีพ นายก๊กมีความรู้เชี่ยวชาญทำแป้งข้าวหมัก ทำขนมแบบจีนเต้าหู้และเต้าเจี้ยวหากินเลี้ยงชีพจนซื้อแพได้หลังหนึ่งจอดอยู่ใกล้วัดพนมยงค์ทำการค้าขายบริเวณนั้นไม่ช้าก็ชำระหนี้ที่กู้ยืมมาจนหมด เริ่มมีฐานะเป็นนายทุนขนาดกลางของหัวเมือง จนได้แต่งงานกับนางปิ่นบุตรของนายเกริ่น ทั้งสองช่วยกันทำมาหากินขายขนมไทยและจีนอยู่บริเวณวัดพนมยงค์ มีบุตรด้วยกันสองคนคือนายเกิดกับนายตัว นายเกิดรุ่นสาม นายเกิดเป็นผู้สืบทอดกิจการต่อจากบิดามารดา ทำมาค้าขายเจริญขึ้นกว่าเดิมมาก ต่อมาได้แต่งงานกับนางคุ้ม จากครอบครัวค้าขายเมืองวิเศษชัยชาญ มีบุตรด้วยกันแปดคนคือนายแฟง นายหวด นายชุน นางสาวแง้วอยอ นายฉาย นายหอ นายเสียงและนางบุญช่วย บุตรแต่ละคนของนายเกิดต่างก็ออกไปตั้งบ้านเรือนสร้างครอบครัวของตัวเองในหลายพื้นที่ เวลาต่อมากิจการของนายเกิดกลับทรุดโทรมลง เนื่องจากบริเวณวัดพนมยงค์เสื่อมโทรม เพราะคลองเมืองตื่นเขิน ค้าขายลำบากเมื่อรัฐบาลได้ตั้งศาลามณฑลที่บริเวณวังจันทร์เกษม อีกทั้งมีตลาดใหม่ที่หัวร่อและโรงบ่อนเบี้ยขึ้นที่นั้นย่านนั้นจึงเจริญขึ้นทำให้ย่านวัดพนมยงค์หมดสภาพการเป็นย่านตลาดไป การทำมาหากินของนายเกิดและบุตรหลานผู้สืบกิจการต่อมาจึงฝืดเคืองหนัก ภาพ วิถีชีวิตของคนริมน้ำที่คลองเจ้าเจ็ดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายเสียงรุ่นสี่ นายเสียง บิดาของปรีดีเกิดเมื่อพ.ศ.
สองพันสี่ร้อยเก้า ตรงกับสมัยรัชกาลที่สี่ ครั้นนายเสียงอายุ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทที่วัดพนมยงค์สามพรรษาลาสิกขาแล้วได้แต่งงานกับนางลูกจันทร์บุตรีหลวงพาณิชย์พัฒนากร เบกอ กับนางพาณิชย์พัฒนากร และกิจจาทร หลังแต่งงานมีผู้แนะนำให้นายเสียงสมัครทำราชการเพราะมีพื้นฐานรู้หนังสือ แต่นายเสียงชอบอาชีพอิสระจึงสมัครเรียนปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษณสำนักหมออดัมเซน แฮนอดัมเซน หรือพระบำบัดสับโรค เมื่อสอบได้ประกาศนียบัตรก็ได้ไปทำการปลูกฝีแก่ราษฎรต่อมาไปทำป่าไม้บริเวณพระพุทธบาท แต่ก็เลิกกิจการเพราะขาดทุนมาก จากนั้นไปทำนาที่ตำบลท่าหลวงแต่เกิดฝนแล้งติดกันสองปีทำนาไม่ได้ผลซ้ำเป็นหนี้จึงเลิกทำนาที่นั่น หันไปหักร้างถางพงที่ดินร้างที่ตำบลอุตภเปาแต่ก็ทำนาไม่ได้ผลฝนแล้งบ้างน้ำท่วมบ้างเพลี้ยกินข้าวบ้างกระทั่งบริษัทขุดคลองคูนาสยามขุดคลองมาถึงบริเวณที่ดินของนายเสียงที่หักร้างถางพงไว้นั้น ก็ต้องจ่ายเงินให้บริษัทเป็นค่าขุดคลองตามอัตรา นายเสียงไม่มีเงินจำต้องกู้ยืมเงินมาจ่ายทำให้ฐานะตกต่ำลงไปอีกจากนายทุนน้อยในเมือง มาเป็นชาวนาผู้มีทุนน้อยในชนบท กระทั่งรัฐบาลดำเนินโครงการชลประทานป่าสักใต้ที่นาของนายเสียงได้ประโยชน์ช่วยให้นายเสียงกลายเป็นชาวนานายทุนน้อยแห่งชนบท นายเสียงมีบุตรกับนางลูกจันทร์หกคนคือนางธราธรพิทักษ์ เก็บ นายปรีดี นายหลุย นางนิติทัน ประภาสอ ชื่น นางเนื่องลิมปินัน และนายถนอม นอกจากนี้นายเสียงยังมีภรรยาอีกคนหนึ่ง ชื่อนางปุ้ยมีบุตรด้วยกันสองคนคือนายอัจกิติกำจร กลึง และนางน้อม ตามสกุล นามสกุลพนมยงค์ สำหรับการจดทะเบียนนามสกุล พนมยงค์ ปรีดีเล่าว่าบรรดาบุตรชายของนายเกิด ปู่ของปรีดี ต่างก็ย้ายไปสร้างครอบครัวที่ตำบลอื่นจังหวัดอื่น กรมการอำเภอจึงตั้งนามสกุลให้ตามตำบลที่อาศัย หลานของนายเกิดบางคนที่กำลังรับราชการทหาร ก็ได้รับแต่งตั้งนามสกุลจากผู้บังคับบัญชา ส่วนนายเสียงผู้เป็นบิดาของปรีดีนั้น พระสุวรรณวิมล เจ้าคณะจังหวัดซึ่งเป็นผู้รู้เรื่องราวบรรพบุรุษของนายเสียงเป็นอย่างดี จึงบอกให้นายเสียงสมควรตั้งนามสกุลว่า พนมยงค์ ศิษย์ของพระสุวรรณวิมลคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้คิดนามสกุลประจำอำเภอรอบกรุง อำเภอพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ก็เห็นชอบกับนามสกุลนี้จึงจัดการให้กรมการอำเภอจดทะเบียนนามสกุลแก่นายเสียงว่าพนมยงค์ ตระกูลพนมยงค์จึงมีขึ้นนับแต่นั้นเป็นต้นมา สรุปลำดับตระกูล พนมยงค์ ดังนี้พระนมประยงค์ นายเกริ่น แต่งงานกับนางแก้ว นางปิ่น แต่งงานกับนายกก นายเกิด แต่งงานกับนางคุ้ม นายเสียง แต่งงานกับนางลูกจันทร์ ปรีดีพนมยงค์